เพลินพุงวันนี้จะพาน้องๆทีมงานtheska ไปกินบุฟเฟ่ของทอดในราคา หกสิบเก้า บาท บอกเลยครับร้านนี้ของกินเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหมูทอด ลาบทอด ผักชุบแป้งทอดปลาหมึกทอด และอื่นอีกเพียบจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย เฮ้ยแกงนี้ยังไงเนี่ย
นี่อะไรหมูทอด
แกงนี้ยังไง
ยังเอาเอาแค่สอง
หมูทอด
มูทอดมูทอด
อย่างอยู่
หมูทอด
มีอะไรบ้างให้รีวิวดิให้รีวิวดิของทอดมีอะไรบ้าง
อัน อันนี้เขาบอกว่ามีหมูทอดครับแล้วก็เป็นไก่ทอดเป็นน่องนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมูก้อนครับ
หมูก้อนทอด
ลาบทอด
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
หรือเปล่าเหมือนลาบทอดเลยนะผัดหมี่
อุ้ยอันนี้หมูหมูทอด
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
อันนี้
ผัดอ่าผัดพริกแกงถั่วฝักยาว
พริกแกง
อันนี้ผัดผัก
แล้วก็เป็นผัดผักเห็ดครับ
แล้วก็ผัดหน่อไม้
เป็นหน่อไม้
ปูน้ำพริกเขามีอะไรบ้าง อธิบายดิ
เนี่ยที่เห็นนั้นมันจะมีซีฟู้ดน้ำพริกปลาทูแล้วก็มีน้ำพริกกะปิฝั่งนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มพริกเผาแล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วย อ่า
เออ ตักอะไรบ้าง
นี่ มีไก่
นี่คืออะไรอ่ะ
มีไส้กรอกแล้วก็ผักทอด
เฮ้ย
นี่เหรอ
โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
นี่
อุ้ย
ยังเป็นตอนบวชอยู่เลยนะ
อุ้ยตักข้าวเยอะแท้ อันนี้เหมือนเราแบบปิดออฟฟิศเลี้ยงนะ เนเน่ว่ะ น้องคนเล็กว่ะ
สวัสดีค่ะ อะไร
กินอะไรกินอะไร
ไก่ค่ะ ไก่ทอด เป็นไก่ทอดเลเวอร์ต้องลองละ
เฮ้ยไก่ทอดโรเวอร์ อ่านี่ต้นเรื่องเลย ยังไงเนี่ย
<laughs> เป็นพี่เห็นเขาโพสต์ไงก็เลยชวนมา
ฮะ อ๋อเหยื่อการตลาด
ใช่เป็นอยากการตลาดแต่ผมเป็น
อ่ะ
เอ อี ไงเนี่ยแนะนำ
เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูว่าเป็นไง
จากหนึ่งคนเนี่ยตอนเนี้ยสิบกว่าคนละ
เนี่ยเป็นสิบทั้งออฟฟิศอ่ะ
ปีนี้มาเซิร์ฟๆนะ อี พี ต่อไปเนื้อแท้นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากกินเนื้อแท้เหรอ
ใช่ อี พี ต่อไปติดตามครับเนื้อแท้
เฮ้ยตักบ้างตักบ้างข้าวแบบเราไม่เน้นข้าวนะ
หัวก่อนนะ
เราไม่เน้นข้าวเราเน้นกลับมีอะไรน่ากินบ้างโหหมดไปหมดแล้วอ่ะ สายเด็กอ้วนนะหมูทอด
อืมโอ้เติมัเติมอุ้ยมีไข่ด้วย
คร บ เอา เครื่อง
ไข่ดาว
เอาล่ะสามน่องบอเขาบอกว่าน้ำพริกกะปิเด็ดมากนี่น้ำพริกกะปิ เอาแบบเบิ่มๆเลย เฮ้ยลองชิมน้ำพริกกะปินี่น้ำพริกกะปิ
พริกกะปิดี
นี่นี่นี่
แล้วก็ปีเด็ดอยู่
น้ำพริกกะปิเด็ดเหรอ อือหือ ดี
เราจะใส่ปลาเลย
มีไข่ตรงเครื่องน่ากินด้วยใครตักมายัง
ยังเลย
อร่อยนะอร่อย
อือ
เซตสองเซตสอง
อ่านี่ไก่ทอดทุกคนกินได้ไม่อั้นเขาก็เติมของเรื่อยๆแล้วก็กินได้เรื่อยๆ อืมอืมไก่ทอดดีนะ
ดีไม่แห้ง
คุ้มไหมคุ้มไหมหกสิบเก้าบาท
คุ้มเลยพี่
แค่นี้ก็คุ้มกว่าที่เราแดกกันประจำแล้วไอ้ร้านตรงนั้นอะ
เออ ใช่
ที่เรากินประจำแปดสิบบาทอะได้น้อยกว่านี้
แปดสิบบาทก็ได้จานเดียวอุ้ยนี้รสชาติอร่อยด้วยนะอันนี้คือลาบทอด เนี่ย
ครับเป็นคนโทรมา
เฮ้ย เฮ้ยมันอันใหญ่ยังอ่ะ อุ้ยลาบทอดอร่อยนะ
ถ้ากินพวกซอสนาทีเลย
หมูลาบทอดอร่อยเลย
มีมีแบบเมนูแบบพวกข้าวแกงอื่นเพิ่มอีก
อ่ามีข้าวแกงมีพวกผัดผักเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ไข่ทรงเครื่อง
ไม่
นี่
ไม่น่าจะเหมือนกัน
อืมอุ้ยอุ๊ไข่ทรงเครื่องอร่อยอร่อยนะอร่อยไก่ทอดนี่คือทีเด็ดเลยทุกคนเพราะว่าเขาทอดรสชาติดีนะ
ส่วนใหญ่จะแห้งนะพี่ถ้าแบบว่าร้านที่แบบว่า
อันนี้เน้นกรอบเขาปรุงรสชาติไง
นะ
อืมนี่เรามาได้บ่อยๆนะเพราะว่าอยู่ใกล้ออฟฟิศ
น่าเป็นร้านหลัก ร้านหลักเราใหม่แล้วไหม
ราคามัน
อืม
ราคามันเทียบเคียงกับข้าวมื้อที่เรากินกันประจำ
จริงแล้วของกินหลากหลายด้วยนะทุกคนคือของกินแบบไม่อั้นแถมไม่พอหลากหลายเอออันนี้โมโหปะเนี่ยโอ้หือ
มันหลากหลาย
เฮ้ยเอาให้หมดนะเอาให้หมดนะเฮ้ยเขาปรับนะราคาหกสิบเก้าบาท
ก็จะปรับ
ถ้าไม่หมดเกินสองขีดปรับขีดละห้าสิบ
หมดแน่นอน
เฮ้ยโห
ไม่มีพลาดหรอกทรงนี้
เกมมาเบาเกมเกมเกม
ร้อน
ร้อนเหรอ
อืมมาใหม่ไง
อุ้ยน่าน่าสนดูแกงนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยครับอร่อย
เออโหเมเมษาเขียวตุ้ยเลยนะเขียวตุ้ยเลยนะ
อุ้ยอุ้ยออกที อุ้ยออกทีวีออกทีวีวันนี้ครับ โอ้ยออกทีวีครั้งแรก
อ่าสองคนนี้เป็นไงเป็นแฟนกันอ๋อหยอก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 
สุดยอดพี่ ไม่ใช่พี่
หยอกแรงนะหยอกแรงนะ
หยอกหยอกหยอกอ่าส่วนคู่นี้มาเดทกันใช่ไหม
ใช่
เออมาเดทกันเป็นไงรสชาติถูกใจคนใต้ไหม
ได้เขาบอกว่าร้อยนัดร้อยนัด
เฮ้ย
ชอบกำไรจากไหนวะ
เนี่ยไปคำถามเดียวกันเลยเขาเอากำไรจากไหน
อย่างปูจานนี้ก็ขาดทุนแล้ว
โอ้โหจานปูนี่ถ้าสั่งแยกเนี่ยมีเป็นร้อย
อืม
เออตาม food court อ่ะนี่ทุกคนเจอ rare item ว่ะปลาทู
เฮ้ยมีปลาทูด้วยเหรอ
เออ
ปลาทูขนอง
ปลาทูขนองปลาทูทอดเกมเห็ดเข็มทองทอดเห็ดเข็มทองทอด
เฮ้ยมีเห็ดเข็มทองด้วยเหรอ
เออ ลองมากินกันได้นะร้านอิ่มฉ่ำอยู่ใกล้ๆหอการค้าเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้นะใครที่สนใจอยากมาลองกินดูบอกเลยว่าคุ้มหกสิบเก้าบาทเท่านั้นกินได้ทุกอย่างเลยคุ้มไม่คุ้มก็ออฟฟิศผมน้องๆผมการันตีหมดแล้วว่าคุ้ม
ตักได้ล้านรอบเลยเหรอ
อ๋อสโลแกนที่นี่คือ
สโลแกน
บุฟเฟ่ของทอดน้ำพริกฟรีผักฟรีตักได้ล้านรอบตักไปสองรอบก็อิ่มแล้วอร่อยด้วย
อืม
อร่อยกว่าเตี๋ยวไก่อ่ะ
เฮ้ยเออกันร้านไหนอะ
ไม่ดังย่านไม่ดังไหม
ดังไหมดังไหมไม่รู้เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองมากินได้ครับผมกับร้านนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปแต่วันนี้ไงขอตัวกินก่อนแล้วกันทุกคนไปไก่ทอดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อื
อันนี้เทเขาทิ้งไว้แหละ
ม เททิ้งเททิ้ง
อ๋ออ๋อลองอยู่
อ่า
แป๊บนึงนะพี่กินอยู่ใช่ไหมไอ้นักกิจผมไม่หยุดเลยเนี่ยนักศึกษาเดินผ่าน
อืม
ไอ้เวรแข่งก็จะเป็นรอยอยู่แล้วเนี่ย
ไอหมอไอหมอเรียกเขามากินไม่ได้
ไปดูไปไปดูในฟุตได้เลยนะมันสกิปอยู่
<laughs>